ออกคันนี้กับเราในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านกับ Toyota Innova Zenix สองจุดศูนย์ HEV Smart ปี สองพันยี่สิบสาม จะสวยแค่ไหน ไปดูกัน คันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะ พร้อมยางปี ยี่สิบสาม ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะ มี kick sensor ด้วย พื้นที่เก็บของข้างหลังสามารถขยายเพิ่มได้ นี่ ลากไปอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมน็อตไม่เคยโดนขันเลยนะจ๊ะ ไม่มีการขยับเลย ภายในเป็นเบาะหนังลายรังผึ้งสวยๆ เก๋ๆ อย่างนี้เลย แล้วก็นี่พวงมาลัย multifunction นะ เบามากด้วยแบบผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็ขับสบาย คันนี้แถมกล้องหน้ามาให้ด้วยนะจ๊ะ ปลอดภัยแน่นอนเวลาขับรถ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมาพร้อมกุญแจสำรองยางอะไหล่คู่มือ ชุดเครื่องมือและแม่แรง ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย